สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับสินค้าตัวใหม่เครื่องผลิตออกซิเจนนะครับขนาด 10 ลิตรยี่ห้อ Xnuo ซึ่งนำเข้าโดยบริษัทบ้านหมอประเทศไทยจำกัดเครื่องผลิตตัวนี้เป็นเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด 10 ลิตรเป็นเครื่องที่ปราศจากน้ำหรือเราไม่ได้ใช้น้ำลายทางการแพทย์ในการเพิ่มความชื้นให้กับออกซิเจนซึ่งเป็นเครื่องที่เปิดขึ้นมาสามารถใช้งานได้ทันทีต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคของตัวเครื่องกันสเปคของตัวเครื่องนะระบบการทำงานของตัวเครื่องนะครับหรือว่าระบบการผลิตออกซิเจนของตัวเครื่องนะจะใช้ระบบ MRXI เป็นการทำงานของระบบ AI นะครับในการคำนวณการหายใจของตัวเครื่องต่อไปนะครับเรามาดูตัวสารนะครับสารของตัวเครื่องนะครับสารโมเลกุลาร์เซิร์ฟเป็นสารที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะครับและมีใบรับรองมาตรฐานนะครับ CECA เครื่องตัวนี้นะครับมีความเข้มข้นสามารถผลิตนะครับความเข้มข้นออกซิเจนได้สูงสุดอยู่ที่ 95% ครับบวกลบ 3% หน้าจอของตัวเครื่องนะครับเป็นหน้าจอ LED สัมผัสเป็นรูปลักษณ์ใหม่นะครับทันสมัยใช้กำลังไฟนะครับ250 โวลต์ใช้กระแสไฟสลับไฟบ้านปกติทั่วไป 220 โวลต์มอเตอร์ของตัวเครื่องนะครับมอเตอร์ของตัวเครื่องนะครับก็จะมีระบบระบายความร้อนนะครับเป็นแบบรังผึ้งนะครับก็จะมีสปริงนะครับเพื่อดูดซับ แรงสั่นสะเทือนในการทำงานของตัวเครื่องนะครับเพื่อที่จะช่วยลดเสียงนะครับขณะทำงานของตัวเครื่องเสียงของตัวเครื่องขณะใช้งานนะครับไม่เกิน 55 เดซิเบลขนาดน้ำหนักตัวเครื่องนะครับอยู่ที่13 กิโลกรัมจะมีล้อนะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเคลื่อนย้ายและสามารถล็อกล้อได้ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องมีอะไรกันบ้างอันดับแรกเลยนะครับสายออกซิเจนแคนนูลาทางจมูกเราจะมีให้มาทั้งหมด4ชุดต่อไปนะก็จะเป็นคู่มือการใช้งานของตัวเครื่องนะครับตัวนี้เลยนะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด 10 ลิตรกันการใช้งานก็ไม่ต่างกันอันดับแรกนะครับเสียบสายออกซิเจนนะครับแคนนูลาทางจมูกนะครับเข้ากับตัวเครื่องหรือเข้ากับช่องออกซิเจน outlet นะครับจากนั้นเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กไฟ นะครับ เสร็จแล้ว ก่อนเริ่มทำงานนะครับเราเปิดสวิตช์ด้านข้างนะครับตรงนี้นะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับเพื่อจะเริ่มการใช้งานของตัวเครื่องนะครับ จากนั้นนะครับมาดูหน้าจอตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเริ่มการทำงานของตัวเครื่องนะครับ
ต่อไปนะฮะเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานบนหน้าจอของตัวเครื่องนะครับเรามาดูอันดับแรกเลยนะครับว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะครับปุ่มแรกนะครับตรงนี้นะครับอย่างที่เรากดไปตะกี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับการทำงานของตัวเครื่องนะครับหลังจากที่เรากดจากหลังตัวเครื่องมาแล้วนะครับเราก็ต้องกดปุ่มตรงนี้อีกทีหนึ่งถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งเวลาการทำงานของตัวเครื่องครับ การตั้งเวลาทำงานของเครื่อง สามารถปรับครึ่งชั่วโมงหรือครั้งละ5นาทีหรือว่า10นาทีได้นะครับการตั้งเวลาตรงนี้นะครับสามารถตั้งได้สูงสุดอยู่ที่500นาทีต่อไปนะครับก็จะเป็นการปรับนะครับอัตราการพ่นของออกซิเจนอัตราการพ่นของออกซิเจนของเครื่องตัวนี้นะครับจะอยู่ที่10ลิตรนะครับและสามารถปรับสูงสุดได้นะครับอยู่ที่12ลิตรต่อนาทีต่อไปนะครับเรามาดูหน้าจอข้างบนตรงนี้นะครับว่าแสดงฟังก์ชันอะไรกันบ้างตรงนี้นะครับกลมๆนะครับตัวนี้แสดงให้เห็นถึงความเข้มข้นของออกซิเจนว่ามีความเข้มข้นอยู่ที่เท่าไหร่ปกติแล้วนะครับตัวเครื่องจะมีความเข้มข้นอยู่ที่ 95% บวกลบ 3% ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นแสดงให้เห็นนะครับเวลาที่เราตั้งค่าในการใช้งานจะแสดงให้เห็นตรงนี้ถัดไปนะครับซ้ายมือตรงนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงอัตราการพ่นของออกซิเจนที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับ ตัวเลขนะครับ00ตรงนี้นะครับเป็นการนี้นะครับเป็นการบอกถึง การใช้งานของตัวเครื่องนะครับว่าเราใช้งานตัวเครื่องไปกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนะครับ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อควรระวังในการใช้งานนะครับของเครื่องผลิตออกซิเจนการใช้งานของตัวเครื่องนะครับการเสียบปลั๊กของตัวเครื่องนะครับแนะนำนะครับให้เสียบปลั๊กกับปลั๊กฝาบ้านโดยตรงนะครับไม่แนะนำให้เสียบกับปลั๊กสามตาเพราะปลั๊กสามตานะครับบางทีนะครับเป็นปลั๊กที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับบางทีเวลาเราใช้งานไปนานๆนะครับอาจจะให้เกิดความร้อนนะครับทีนี้อาจจะเสี่ยงต่ออุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้การใช้งานตัวเครื่องนะครับการใช้งานตัวเครื่องนะครับไม่แนะนำนะครับให้วางตัวเครื่องบนพรมเบาะนะครับหรือสถานที่ที่อากาศไม่สามารถถ่ายเทได้สะดวกนะครับการวางตัวเครื่องนะครับก็ให้วางห่างจากฝาผนังอย่างน้อยครึ่งเมตรหรือ1เมตรอย่างน้อยให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับสารออกซิเจนตัวนี้หรือว่าสารออกซิเจนนะครับจะเป็นสารไวไฟติดไฟง่ายสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ก่อให้เกิดประกายไฟนะครับเราก็ไม่ควรนำมาเข้าใกล้ตัวเครื่องนะครับขณะที่ใช้งานกับตัวเครื่องนะครับพวกสเปรย์ต่างๆที่มีแอลกอฮอล์ผสมนะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงตรงนี้ไปนะครับการเก็บรักษานะครับการเก็บรักษาของตัวเครื่องนะครับถ้าหากเราไม่ได้ใช้ตัวเครื่องเป็นระยะเวลานานๆนะครับแนะนำนะครับให้เอาตัวเครื่องออกมาใช้งานหรือเปิดเครื่องนะครับอาทิตย์ละ1ครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับสัก15นาทีหรือ1หรือครึ่งชั่วโมงนะครับเปิดทิ้งไว้นะครับเพื่อให้ตัวเครื่องเขาได้ทำงานปกตินะครับและเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องนะครับเพื่อที่ให้ระบบการทำงานของตัวเครื่องนั้น คงที่นะครับและใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ